มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ฮิตาชินะครับทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพ ไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ กำลังจะมาลอดสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ พอขอรอนะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ สี่ห้าหนึ่งเก้านะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆรอชมขบวนหนึ่งเจ็ดสองด้วยนะครับวันนี้เสียเสียเวลามากมายหลายร้อยนาทีเลยนะครับ ตอนนี้ขบวน ถึงเลยสถานีราชบุรีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ